สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หก นะครับ ซึ่งได้เวลาสำหรับ Draven เจ้าแห่ง Carry หลายๆ คนเรียกร้องเข้ามาแล้วนะครับ ในทุกๆคลิปเลยนะฮะผมก็จะแนะนำนะฮะว่าตัวที่เคาน์เตอร์ ADC เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Draven นะฮะเพราะเป็น carry ที่ damage ค่อนข้างจะหนักตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมนะฮะแต่วันนี้ผมไม่ได้มาแบบ build ธรรมดานะฮะมันเป็น build meta ใหม่เลย ข้อดีนะครับเป็น carry ที่ damage ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะฮะสามารถกดดันอีกฝ่ายได้แบบดุดันเลยก็ว่าได้นะฮะและเกิดง่ายมากนะหรือเรียกว่า snowball ค่อนข้างจะง่ายนะครับเพราะว่า passive ของ Draven เนี่ยจะทำให้ได้ตังค์เพิ่มในเวลาฆ่านะครับส่วนข้อเสียนะครับข้อแรกเลยฮะตัวนี้เป็นตัวที่เล่นยากถึงยากมากนะฮะเพราะต้องคอยกดรับขวานแล้วหลบ skill ไปพร้อมกันนะครับซึ่งถ้า main ADC ปกติเนี่ยก็ยังเล่นแทบไม่ได้เลยนะ ต้องเป็น main Draven นิดหนึ่งผมว่านะตัวนี้ ต้องคอยตีตลอดเวลานะครับ เพื่อให้ skill Q เนี่ยอยู่ในเอ่อเรียกว่าอะไรอะเรียกว่าอยู่ใน cooldown เราตลอดอะแบบไม่ให้มันหายไปอะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ตีแชมเปี้ยนไม่ได้ตีวอร์ดไม่ได้ตี creep อะสักพัก skill Q ของเราจะหายไปนะครับ แล้วตัวเนี้ยถ้าจะเล่นแบบตี kite แบบตีธรรมดาไม่สนใจ skill Q เนี่ย ผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่อ่อนตัวหนึ่งเลยนะฮะ ตัวที่เล่นคู่กับ Draven ได้ดีนะครับ อันดับหนึ่งเลยแน่นอนคือเทรสนะครับ เพราะว่า สอง ตัวนี้มันเคมีเข้ากันจริงๆครับ สามารถทำจังหวะให้ Draven ได้ฆ่าก็ได้ หรือว่าช่วย Draven ในเวลาที่ Draven position ไม่ดีก็ได้นะฮะด้วยตะเกียงนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เหมาะกับ Draven ที่สุดเลย ผมว่าที่สุดเลย ตัวอื่นๆนะฮะก็สามารถคู่กับ Draven ได้อย่างเช่น ตัวแรงๆแนะนำตัวแรงๆแล้วกันลีโอน่านอติลุสบิดแข้งหรือว่าจะเป็นตัว buff เพื่อที่จะให้ Draven เล่นง่ายก็แนะนำเป็นมอร์กาน่าแล้วกันครับ เพราะว่าเวลาที่มอร์กาน่าใส่ Black Shield เนี่ย Draven จะไม่ต้องกลัว skill อะไรเลยนะแล้วก็ตั้งใจรับขวานอย่างเดียวนะครับ ตัวเคาน์เตอร์นะครับส่วนมาก Draven จะแพ้พวกตัว ซี ซี ทุกตัวเลยนะครับ แต่ก็จะไม่ได้แพ้พวก ADC อะไรขนาดนั้นนะครับ จะแพ้จากเลนอื่นซะมากกว่า อย่างเช่นออนนะครับเมาไคนะฮะเพราะจะทำให้ Draven เนี่ยเล่นยาก เพราะว่าตัวของ Draven ไม่มี mobility และหลบพวกตัวพวกนี้ยากมากฮะอย่างเช่นเมาไคกด W มาเงี้ยก็หลบไม่ได้แล้ว ส่วนถ้าเป็น ADC ที่ต่อกรกับ Draven ได้ดีนะครับผมแนะนำเป็นพวกตัวระยะไกลๆหน่อย อย่างเช่นเคทลินนะครับเพราะระยะยิงเนี่ยค่อนข้างจะไกล และเวลาที่ Draven จะเข้าไปเนี่ยเขาก็ถีบตัวเองออกนะฮะไม่สามารถที่จะสู้กับเอ่อเคทลินได้เลย แล้วก็ต้องอาศัย support อย่างเดียวนะ เวลาที่จะฆ่าเคทลินเนี่ยอย่างเช่นให้เทส hook เข้ามาแล้ว Draven ค่อยตีอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู rune กันบ้างดีกว่า นี่นะครับ rune ของ Draven นะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะใช้เป็น Little Tempo นะครับ Presence of Mind นะครับ Bloodline แล้วก็เป็นอันนี้เอ่อเป็น rune พลิกเกมเลยก็ว่าได้เวลาที่เราเลือดน้อยจะตีแรงนะครับ ส่วนอันรองนะครับเป็น Inspiration นะครับคือเน้นไปที่การ snowball ซะส่วนใหญ่คือรองเท้าฟรีนะครับ แล้วก็เป็นการยืมตังค์เพื่อไปซื้อของนะฮะ ไอเทมเนี้ยค่อนข้างจะเหมาะกับใน meta ใหม่เลย เพราะว่าไอเทม build แรกเนี่ยของเราคือมานามูเนะ เวลาที่เราขาดตังค์เราจะใช้อันเนี้ยยืมมาซื้อได้นะครับ ส่วน สาม อันนี้ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะฮะว่า Draven เนี่ยเป็นตัว ที่ถึงแม้จะไม่มี Mobility นะครับ แต่เขาแลกมาด้วยความแรงของ skill หนึ่งของเขานั่นเอง คือ skill หนึ่งอะ ก็คล้ายๆกับเอ่อ Ezreal Mystic Shot เลยนะ แต่ก็ต้อง ต้องแบบเก็บขวานให้ดีๆครับ มันต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับตัวนี้ ซึ่งผมก็ไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นหรอก แต่ก็เล่นบ่อยอยู่ครับ ในเกมนี้นะครับผมจะเล่น build เป็นมานามูเนะนะครับ มันจะทำให้เรามี mana นะฮะ สามารถกด skill W ได้รัวๆนะครับ แล้วก็ จะสามารถแบบใช้ skill หนึ่ง skill สามแบบไม่ต้องคิดเรื่อง mana ได้เลย อันนี้ก็ มาเป็น build ใหม่เลยนะ เพิ่งมาเลยฮะ ไม่ใช่เพิ่งมาหรอกก็มานานแล้วล่ะ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็น trick นะครับ เวลาเราช่วยป่านะ เรากด Spin Axe ก่อนเลยนะ แล้วพอเราเข้าเลนนะครับ เราจะมีสองขวานเข้าเลนนะครับ รอให้ไอเนี่ย cooldown มันใกล้ๆจะหมดนะ แล้วเราก็กดอีกทีนะครับ เราจะได้สองขวานเข้าเลน พอเราสองขวานเข้าเลนเนี่ย อีกฝ่ายก็แทบจะไม่กล้าสู้ละ เราสามารถบวกได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะ เวลาที่อีกฝ่ายตี creep นะฮะ เราควรตีคนนะ เพื่อที่อีกฝ่ายจะได้ไม่กล้าคุมเลน เราจะเป็นฝ่ายคุมเลนเอง แต่ก็ต้องดูนะว่าอย่าให้ cooldown ตรงนี้มันสิ้นสุดลงนะครับ ต้องให้มีสองขวานตลอด พยายามยืนโซนเลยครับ พออีกฝ่ายจะตี creep เราก็ตีสวนเลย เพราะว่า skill เราแรงจริง คือ auto attack ของเราเนี่ย มันแรงจริงฮะ ถ้ามี อุ้ย นี่ครับ ผมตีให้ดู มันแรงจริงนะ อุ้ย อีกนายไม่ตาย โอ้ น่าจะเหลือแบบจึงนึงอะ เขา exhaust พอดีนะตะกี้ เออ สิ่งที่สำคัญนะฮะ ต้องรู้ตำแหน่ง jungle นะครับ เพราะว่า Draven เนี่ย ถ้าไม่โดน gank นะ ผมว่าชนะเลนค่อนข้างจะง่ายเลย แต่ถ้าโดน gank เนี่ย ตายทีนึงมันจะเสียแบบ ช่วงเวลาการฟาร์มเก็บ passive ของ Draven ไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นอย่าพยายามตายฮะ เล่นอย่าตายบวกสองสอง อะไรแบบนี้ ค่อนข้างจะลายตาฮะ เวลาจะเก็บขวานลายตานิดนึง อ่าโอเคไอเวนอยู่ด้านบนครับ อย่างนี้น่าจะพอไหวนะ ไม่ ผมแรงอะ แรงแต่ต้องเก็บขวานอะเหนื่อยตรงนี้แหละ โอเค เราจะขึ้นเป็นเอ่อมานามูเนะก่อนนะ อันนี้คือบิวใหม่เลย ถ้าตังไม่พอเราก็ซื้ออันนี้ไปก่อนก็ได้ เอามาบวก stat ในช่วงต้นเกมนะครับ Curl แล้วพอเราได้มานามูเนะใช่ปะ เราจะมี mana เยอะ เสร็จแล้วเนี่ย skill W ของเราเนี่ยจะสามารถใช้ได้รัวๆเลย รับเสร็จกด W ไปปาต่อ รับเสร็จกด W ไปปาต่ออย่างเงี้ย เออ แล้วก็ trick นะฮะของ Draven นะครับ skill E ของเขาเนี่ยสามารถใช้ขัดตัวต่างๆที่พุ่งเข้ามาได้นะครับ อย่างเช่นลีซินแปะ Sonic Wave มา เราสามารถใช้ skill E เนี่ยสะบัดออก damage ไม่โดนเรานะ หลายๆตัวเลยครับ Draven อันนี้คือ skill เอาตัวรอดของเขา ไม่รู้ว่าเรียก skill เอาตัวรอดหรือเปล่า แต่ว่าเป็นตัวแบบ ช่วยป้องกันได้อะ skill ป้องกันได้อะ เนี่ยพอเรามี skill Q ใช่ไหมตีทีหนึ่งเราจะได้ passive มาหนึ่งนะครับ นี่ตีได้หนึ่งได้หนึ่งเรื่อยๆ ตีทีหนึ่งได้หนึ่งพอเก็บขวานจะได้อีกหนึ่งนะครับ จะกลายเป็นสอง แล้วเราก็สะสมเยอะๆสะสมเยอะๆวิธีระเบิดก็คือการได้ค่านั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราเลเวลหกแล้ว ตอนเลเวลหกนะครับผมแนะนำรอเพื่อน ซี ซี ก่อนนะครับมันจะได้โดนไปกลับค่อนข้างจะง่ายนะครับ อย่างเช่นเทสตัวเนี้ย hook ใช่ไหมแล้วเราค่อยกด ulti ไปเลยนะจะได้โดนไปกลับ แต่ถ้าเรากดไปเลยบางทีอาจจะโดนแค่รอบเดียว อีกฝ่ายอาจจะลบได้ อุ้ยเกือบโดนนิดเดียว เราพยายามอย่า push lane เกินไปนะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นตำแหน่ง jungle นะ แต่ถ้าเราเห็น jungle เนี่ย เราดันแล้วแบบตีหน้าป้อมได้เลยอะพออีกฝ่ายจะตี creep เราก็ตีตอนที่อีกฝ่าย last creep อะ ดูความแรงสิครับ ดูความแรงสิครับ โอเค ตอนนี้ก็เกิดสุดๆครับ ชิ้นที่สองนะครับ จะเป็น item ที่มาใหม่เลย คือ item นี้นะครับ ส่วนชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่เนี่ยจะเริ่มเป็นแนวกันๆละ แต่ถ้าเราต้องการ damage อีกก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดูรูปเกมก่อน อุ้ยตาย โอเค เก็บขวาน อุ้ย ขวานไม่ถึง โอ้ย ไม่มีขวาน อุ้ย โอเค ได้อยู่ เพื่อนได้อยู่ ชิ้นต่อไปผมน่าจะต้องขึ้นเป็น เอ่อ รู้สึกว่า ถ้าอีกฝ่ายมีตัวเข้าเยอะแบบนี้ผมจะออกเป็น Eight of Night นะ เออ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปครับ คือ Draven นะครับ เวลาที่ Attack Speed ถึงในระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ย สามารถใช้สามขวานได้นะครับ คือเราปาไปก่อนทีหนึ่งแล้วเราค่อยกด Q อีกที มันจะกลายเป็นสามขวานเลยนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่นะ อันนี้คือ Attack Speed มัน มันยังไม่โอเคอะ แต่ถ้า Attack Speed โอเคเนี่ย ไม่รู้ว่าโอเคป่ะตอนนี้ แต่ว่าน่าจะทำได้แหละสามขวาน แต่ว่าถ้ามี Attack Speed เยอะๆ จะทำง่ายมากครับ สามขวาน คือปาไปทีนึงแล้วค่อยกด Q ครั้งหนึ่งฮะ จะออกมาอีกขวานหนึ่ง แล้วก็จะรับกันอยู่อย่างนั้นอะ ตีรับ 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 มันจะดีกับรูน Little Tempo มากครับ เออ ลืมไป รูน Little Tempo เอามาก็พอการนี้เลย ได้เหมือนกัน คือตอนนี้เราแรงพอแล้วฮะ มีแค่สองชิ้นนี้ก็คือแรงมากละ สามชิ้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น save ตัวเองนะ อันต่อไปนะครับ น่าจะเป็น Guardian Angel Guardian Angel มันไม่ใช่ save ตัวเองขนาดนั้น มันก็คือได้ เอ่อ damage มานะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้อย่างอื่นเลย จะได้ damage กับเกราะมา W W ไปตีตุ้ม โอ้โห ตะกี้ได้ เงิน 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 ปัดออก วิธีเอาตัวรอด Draven ค่อนข้างใช้ฝีมือเลย อ้าว ผมมี Guardian Angel ครับ ไม่ต้องใช้ Guardian Angel ด้วย สกิล อุ้ย โดนหมด W W ติด เครื่องติด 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 อือคือใครเก็บสามขวานได้นี่ต้องแบบตาไวมากเลย โอเค อันนี้นะครับก็จะเป็น full item ของทาง Draven ละ ก็จะเป็นไอเทมประมาณนี้เลยครับ ที่แนะนำนะ หรือว่าใครอยาก เอ่อ ดีไซน์อย่างอื่นก็ได้นะ ว่าแบบอันไหนไม่คุ้มก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ อืม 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 วิ่งหนี วิ่งหนี ปานติ อุ้ง อุ้ง ดูมันมากเลยผม อุ้ยทีเดียวเอง โอ้ไม่มีขวาน ไม่มีขวานให้ตี ไม่เป็นไร เราแรง เราแรง เดี๋ยวเราลอง damage อีกสักครั้งแล้วกัน ก่อนจะจบเกมนะครับ ลอง damage สักหน่อย โอ้โห มันแรงจริงอะ อุ้ยปัดไม่ทัน มันแรงจริงอะ มันแรงเร็วนะครับ แล้วก็จะได้แบบ มานาไม่มีวันหมดด้วยนะครับสายนี้ ก็นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เวลาผมมีเทคนิคอะไรมาใหม่ๆ ก็จะเอามาแนะนำนะครับ ก็ฝากตัวด้วยนะครับ ไปแล้วฮะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายฮะ